ปลื้ม ค่ะ
ปลื้มเลยใช่ไหม
ชอบค่ะ
ครับนี่เลยจ้ะมีแบงค์สิบครับผม
แบงค์สิบค่ะ
ใช่พี่สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้มารับมอบรถเนาะพี่วันนี้คันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่วันวันแรกที่เห็นชอบไหม
ใช่ ก็รู้สึกสะดุดตาก็คือ
ถูกตาถูกใจเลยเชื่อไหมครับว่ารถคันนี้ราคาแค่สามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะพี่เนาะใช่ครับไม่อยากผ่อนซื้อสดเลย
<chuckles> ค่ะ
สบายใจวันนี้มีอะไรมาแลกมาจ้ะพี่วันนี้กับรถคันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษคันนี้
มี
นี่เลยจ้ะมีแบงค์สิบครับผม
แบงค์สิบค่ะ
ใช่ครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตรับแบงค์สิบก่อนเนาะแลกได้จริงไหมจ๊ะพี่
ได้จริงค่ะ
ได้จริงเนาะ
อ๋อ
ซื้อสดก็แลกได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ใช่ครับผมมีอะไรฝากแฟนเพจมาจ้ะพี่
ประทับใจค่ะ แล้วก็คนขายก็ขายเก่งยิ้มแย้มอัธยาศัยดีกันทุกคนเลยค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
และอย่างว่านะครับสำคัญคือรถคันนี้สามแสนกว่าบาทเงินสดใช้แค่แบงค์สิบใบเดียวครับผมจัดหนักจัดเต็มรถให้เหมือนกันอ่ามาดูกันหน่อยครับชุดสเกิร์ตแต่งรอบคันพร้อมยางใหม่แม็กใหม่สวยๆแบบนี้เลยหาที่ไหนได้ครับสามแสนกว่าบาทใช่ครับประหยัดลงกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งหนึ่งถ้าสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ส่วนลดดีๆแบบนี้โทรได้เลยครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก หก ห้า สาม หก สี่ เต๋าทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ขอบคุณครับ